โอ้พี่น้องงานนี้บอสดีเต็มที่
โอ้ จับไปเลยเดินเลย
เอาเทื่อสองเลย
หนึ่งสองสามฮึบ
โอเคโอ้ขนมกุ้ม้
โอ คนกุ๊บ
อ่าเด้อเด้อ
โอเค มันเดือดแล้วเนาะมา
ได้ปะ มันอยู่กับเอ้ยเจ้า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 
มาไปต้องกด
เฮ้ยเฮ้ย อ่าเธอ
จ้าจ้าเนาะ
โน้มันได้จับเลยเนาะ มันได้จับก็อยู่เลยเลยก่อนก็ได้ย่อมาไว้เลย แต่ย่อออกจากไม้เลยเด้อว่าสิ แปดเซนพี่น้องเอ้ย ว่าซำนี้ก็เจ้ากับ บ่มาส่งเฮาเลย
มันมา จะมาลง ฟ้าว่าแบบ
อ่า แน่นอนทีเดียว ไป อ่ะ ให้ในบัดนี้เนาะ ถ้าคอยถ้าจะคอยย่อไว้เสร็จ ตัวนี้ไว้นี่ก็ได้ตัวนี้มอ
สองตีหรือยังเนาะ
ไม่เฮาก็ถือว่าเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอดแล้วฮอดหม้องฮอดบอนแล้ว ถือว่า โอเคเลยบัดนี้
โอ้เรียบดีเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งอย่าย่อปูนช่วยแล้วก็
โอ้ เอาแล้วก็ต่ำๆเด้อ
โอ้ย
ลองของซะแล้ว
แม่นเนาะ
แข่งอยู่บ่
โอ้ย
แข่งอยู่บ่คือทางนะ
อ๋อพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่ ห้างขายเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้าง ครบเบิดทุกอย่างทุกชนิดเนาะ
เอาเอาเมื่อใส่
<laughs>
ฮะเอาเมื่อใส่
บ้านสะพัง
บ้านหนองสะพังนี่บ่
โดย แค่นี้ถ้าว่าทางบ่ยากมีแต่ทางถนนไปเลย
ที่เจ้าอันเป็นอันอันยูทูบเบอร์บ่
<laughs> แม่น
เมื่อนั้นเขาว่าเห็นเป็นตัวนี้อยู่ไปถ่ายอยู่
เห็นบ่
อยู่ใส่เนาะ
ข่อยข่อยได้เห็นบ่
อาสะพร อาสะพร
บ่แสนบ้านเฮา
บ่
<laughs> หมู่
เห็นอยู่
เออโอ้แสดงว่าบ่ธรรมดาเด้อบ่สดีนี่เด้อ
บ่ยักเนาะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยพอดีว่า
เขาเรียกว่าอันบ่าวยังเหรอบ่าวติ
บ่สมมุติว่าซ้ำนี่ไปส่งบ่นี่ไปส่งบ่ซ้ำนี่เอาแบบนี้
จำนี่อันคันปูนหอดโตนออกไปอยู่
เอ
โอ้ต้องปูนตูน
อ นี่แหละสาเหตุที่เฮาจะได้แก้เอาเองนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออคำว่าคำว่าไปส่งก็ต้องได้เว้าเรื่องอ่าค่าค่าส่งต่างหากเนาะ
เพิ่นขายราคาราคาส่งเลยเด้
หรือว่า อ่า
ปูนเพิ่นก็ขายราคาส่งมาขายแต่ว่าเฮา
เพราะว่ามันก็นี่แหละพี่น้องมันมันบ่บ่ มันบ่หลายว่าซั่นซะเนาะไม้เฮานี่ก็แปดโตนี่แล้วก็กับปูนหาปูนห้าซอบเนาะ
คันมีมีรายการส่งไปทางพุ่นก็เจ้าสิส่งให้
เออครับว่ามีรายการส่งไปทางเดียวกันเฮาก็เอาติดรถไปนำเลย เออวันนี้จังว่ามันบ่ถือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ต้อง อ่าจำเป็นน่ะต้องได้ไปแก้เอาเองน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ยังดีเด้มันมันตัวนั้นก็หนักเนาะตัวนั้นก็หนักตัวนี้ก็ยาวแม่นบ่แหละพอได้เต็งกันเนาะ อ่ามันก็
เอาเรียบร้อย
โอเคปลอดภัยเนาะบัดนี้เนาะบ่บ่นั่นเนาะพอแน่นตึง <laughs> โอเคอ้ายเข้าใจหลายๆเด้อ อืม พี่น้องเอ้ยเฮาก็พอดีว่าทางเพิ่นก็ย่อขึ้นให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ตอนลงแล้วบัดนี้
อ่าตัว เออไม้อยู่นี่เพิ่นขายเส้นหนึ่ง อ่าเก้าสิบพันเนาะปูนนี่ก็ ปูนนี่ อันนี้มีบิลอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิแจ้งบิลบัดเราไปฮอดพุ่นได้ปะ
เศษเศษมาสิพันบ่
อ่า
เก้าสิพันบ่
บ่ บ่ฮอดบ่ฮอดก็แจ้งลงไปหยังนี่เอ้า
แจ้งแล้วมันยังบ่แจ้ง
เบิ่งก่อน
ใส่โอ้ยสองบิน
เอาเพิ่นเอาเราเอาคนละเทื่อเด้
โอ้
อ่า
เอาไม้สี่แปดก่อน
ปูนแดงนี่แปดสิบแปดพัน สี่แสนสามพันแล้วก็ตัวนี้ ตัวตัวไม้นี่เจ็ดแสนสามพันนี่
ไม้เจ็ดแสนสามพัน
อ่าเจ็ดแสนสามพัน พี่น้องเอ้ยเนาะ ครบพี่น้องเอ้ยไปบัดนี้เนาะเราก็สิเดินทางไปก่อนบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันเฮือนบ่สิงพู้นแหละเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกวันนี้ก็ ฮอดบ้านเฮือนซานของทาง บ่าวสิงห์เพิ่นแล้วเนาะ อ่าบ่ฮอดแก้ก็ได้บ่สิงเอ้ย ไปเอาปูนลงก่อนอ้อโธ่ รถขอดจนสีกบ่นี่ มันอ้าซื่อบ่ เออมันอ้าซื่อเนาะ <laughs> ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ไปเอาปูนลงก่อนปะ
ปูนไม้ปูลง
เอาเอาลงก่อนจ้ะวะ ฮะ อ่าขอบใจขอบใจ
ปูนลงก่อนบ่
เอาปูนลงก่อน
สีกบ่ยังสีกจะว่ากินน่ะ
บ่มันเงืองซื่อนี่
เออมันหนักอันนี้มันโดดเลย
มันหนักได้
อึ๊บโอ้ย
มันสิบ่มันมันเลิงบ่เลิงก็อย่ามันดอกเนาะ เออ แล้วก็ต้องคอยนั่นออกไป
โอ้ย
อ๋อโธ่ เอาเข้าไว้ใส่ก่อก่อนเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมหม้องไว้ก่อนได้บ่สิ
เอาไว้บ่เก่าของคุณบ่
ไว้ในหมู่มันบ่
เอาไว้ข้างในอยู่นะ
ไว้ในหมู่มันพุ่นเนาะเรายังบ่ได้เทมื้อนี้เด้
ไปเบรกไว้เลยบ่สิ
ไปไปห้องไม้ก่อนไปหยังไปห้องไว้ก่อนไปห้องไว้ก่อน
เกียร์ไปก่อนก็ได้
ไปเตรียมหม้องไว้ก่อน
โดโด
อ้าวแดดแท้อันนี้พี่น้องเอ้ย ต่อต่อไม้ออกมานี่เนาะ
เห็นแล้วว่าไก่บ่สิง มาแล้วว่าไก่เจ้าน่ะ
อืม เอาไว้
เตรียมสถานที่ก่อนเนาะ
เอาไว้นำนำกันเลย มันจังอัน มีในห้องบ่ บ่ได้เนาะ เออส่วนไม้พุ่นเลย ส่วนไม้พุ่นก็ได้บ่สิ อยู่หม้องเฮานั่นน่ะ
ครับเนาะ
เออ ลืมไป มันก็บ่ได้หนักเลยพี่น้องเนาะแต่ว่ามัน มันยาว <laughs> ก็พอดีแก่อยู่มันก็บ่ได้
มันหนักมันมันมันเดือเนาะ
บ่หนักซ้ำมัน แก่ปูนไปบ้านน้องสายฝนเอ้ยบ่แม่นบล็อกน่ะ บล็อกตอนนั้นสี่ สี่ร้อย สองร้อยปลายก้อนตอนนั้นป๊าดโธ่โหดอีหลี เอาล้อเด้อบ่สิเอาล้อไปยู่เอาแม่นแล้ว
จะรอแล้วไป
เออ เออเกือบคิดบ่ทันเด้นี่ <laughs> เกือบคิดบ่ทัน
เกือบคืนบ่ทัน
อ่า ให้บ่ เอาเส้นหนึ่ง เพราะว่ายังสิยู่ลิ้นมาใส่ตัวนี้อยู่เลย บ่บ่แม่นบ่ซั่นบ่สิ
ที่บ่
เออ เออเอาใส่ได้แล้วเอาเราใส่เท่านั้นก็ได้แหละอ่ะ
ต้องใส่แป้งเนาะ
เออได้แล้วเออ ให้แข็งขึ้นนั่นแหละ มันก็เอาแป้นกาดจักอันหนึ่งน่ะเพราะมันดึง เออ ได้แล้ว
ไปเอาล่อเอาสิแต่เอาล่อเอา
ให้เราเฮาอยู่ไส
นี่
เอาลงให้มันจังบ่หนักรถนะครับว่า <laughs> เอาไว้มันก็หนักโดนๆได้
เดี๋ยวสิตั้งกล้องไว้แล้วครับ
อ่า ให้เราคนตั้งไว้ได้อยู่
ตั้งกล้องเนี่ยครับเสียที่บ่ได้ยินก็พี่น้องเด้อเนาะ ตั้งกล้อง
ปูนกา สร้างพี่น้องเนาะ
ชาวบ่สิง มาตัว
หาน้ำกันหาน้ำกันบ่สิป้าอยู่ป้าไปรถแล้วเออเออป้ารอไว้รถเออ จังบ่นัก โอ้พี่น้องงานนี้บ่สดีเต็มที่
โอ้ จับไปเลยเดินเลยเดี๋ยว
เอาเทื่อสองเลย
หนึ่งสองสามฮึบ
โอเคโอ้ขนมกุ้ม
โอ้คนกุ๊บ
อ่าเด้อเด้อ
โอเค มันติดเดือแล้วเนาะมา
ได้บ่ มันอยู่กับเอ้ยจะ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 
หนักไปตั้งแต่
มันนัก
หนักทางเนาะ
อาทิตย์ละสอง
เอาข้างหน้านี่ก็ได้ เออ เอาบัตร
เบิ่งมา โอ้มันโอ้ มันบ่ครึ่งกันน่ะนี่
จึกว่าพี่มันนักทางนั้นบ่ทางนี้บ่
เออมันบ่กลางมันน่ะ เออได้แล้ว มาซะ เอายู่ไปเลยไป <laughs> ยู่ไป มันได้จับแล้วนะก็สิว่านี่เออ เฮ้ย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  อ่าโธ่
จ้าจ้าเนาะ
โอ้มันได้จับเลยเนาะ <laughs> มันได้จับก็อยู่เลยเลยก่อนก็ได้ ย่อปูนออกก่อนย่อย่อปูนออกให้นี่เลย สิสิตอดสิตูดไม้มานะ ย่อออกมาไว้เลย แต่ย่อออกจากไม้เลยเด้อว่าสิ แปดเซนพี่น้องเอ้ย ว่าซำนี้ก็เจ้าก็ บ่มาส่งเฮาเลย
มันมันบ่พอไปเนี่ย
อืม
ต้องฮอดปูนฮอดโตนนึงบ่พุ่นน่ะ
ปูนตัวหนึง
ต้องถามมันได้คนได้บ่ ฟ้าวว่าบัดนี้
อ่า แน่นอนเด้อจ้ะ ไป อ่ะ ให้ในบัดนี้เนาะ ถ้าคอยถ้าจะคอยย่อไว้เสร็จ
เดี๋ยวเราขอย่อไปคุยขึ้นแล้ว
เออ
ไปไปสิ
<laughs> โอ้ แหลกดีๆนี่ อ้าวโธ่
จมเชยจมเชย
อยู่พวกชี้เลย
โอ้
เอาสิ เอาชี้เลย <laughs> ยังสอบหนึ่งบ่ว่าสิมัน ยังสอบหนึ่งมันสิแก้นี่ท่า แก้นี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย
ผมกุ๊กผมกุ๊ก
คันคุ้มติ เฮ้ย แก้ยากจ้ะ เที่ยวก็มาให้ดีดิเนาะ เออ แค่ยากพอเดียวเนาะนี่ก็ได้ อ่ะถอดออกเลยว่าสิ ได้บ่ ตัวนี้ไว้นี่ก็ได้แต่มอ
สองตีนไปยังเนาะ ตัวที่เสียนเด้
เอาเอาเอาซ้ำนี้เลยจ้ะ
หึ
เอาสองเส้นเลย
สองเสียนเลย ป้านี่ว่าบ่เสียน
อ่ะ ไปเหมือนกันแล้ว มันก็บ่มีหยังแล้วมีแต่ข่าวมันนั่นแหละ
บ่บ่ไว้พุ่นสี่เส้นบ่ ในกลางสี่เส้นมันบ่
เฮ้ยไว้นี่แล้วไว้แล้วไว้แล้วนี่ก็บ่เป็นหยังดอกเอาไว้ใส่ก็ได้
บ่บ่บ่สิ
เออ เอาห้องกลางมาเอาบ่ได้ใส่กับห้องกลางอีกมันจังบ่เอ็น เอาจังเมียนไม้มันแหลดมันแห้งโพดตอนนี้
ตกตก
อ่าโธ่ ฮ้อนอ้าวอีหลอน่ะเนาะ
โอ้สุดท้ายมีงามข่อยเนาะ สุดท้ายมีงามเลยนี่
ใส่เมียงามบ่ ข่อยบ่ได้ ยอมนำซะ
ถามว่าจงให้
ข่อยให้ข่อยให้แก่หลายกว่าหมู่เลยติ
ยอมกันเลย
<laughs> ข่อยให้แก่หลายกว่าหมู่แล้ว <laughs> อ่าโธ่ พี่น้องเนาะ ถือว่ายังบ่เป็นหยังปกติเนาะ แก้ไม้หลายก็ย้านคือกันแหละว่าซั่นก็ได้ แต่ว่ามันบ่ได้หนักปานใด ปูนมันมีแนวทับเด้ ทับทางมันก็บ่ยากเนาะ ทางยากน่ะบ่ได้ มันเถื่อเถื่อแหละ
จังซี่รถพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าโธ่ ไม้เฮาก็ถือว่าเอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮอดแล้วฮอดหม้องฮอดบ่อนแล้ว ถือว่า โอเคเลยบัดนี้
อ่ะเรียบดีเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งอย่าย่อปูนช่วยแล้วก่อน ตาจนมัวติ
แต่เป็นมั่ว
ตาจนมัว
ขนาดว่าเซเว่นได้นี่
อ่าโธ่ ตาจนมัว เอ้ย
ฮึบ
มาผม มาผมผมแหลกจ้ะ
ก็ดีอยู่ในเด้อบ่ทิ้งก็สิจงไว้ให้ เออ มันอยู่ในกลางคนละส่วนมาแทนจะ มาอยู่กลางมาคนละส่วนกับเรา ไปจะจูบไปเด้อ
เออไม่ก็อยู่พุ่นเนาะ ไม่เหรอ
เด้อเดี๋ยวเด้อ
ปูนี่มันคือฟันออกลายหรอวะ
ปูนเนี่ยตาเสือกระชะ
เป็นน้ำสอบเหรอวะ บอกว่าเอากระเสือเด้อแบบเอากระซ่าอีกกัน
หนึ่งสองสาม โอ้ เอาแล้วก็ต่ำๆเลย
โอ้ย
ลองของซะแล้ว
เวียนเนาะ
แข่งอยู่บ่
โอ้
แข่งอยู่ว่าขึ้นทางนะ
พอพอ เรียบร้อยบ่
หลังขึ้นไป มาบ่สิง
ผู้ดีเป็นสิบซอฟบ่าดิ เนาะ ตัวนี้ก็ห้าตัวนั้นก็ห้า ผู้ดีเป็นสิบซอฟพี่น้องเอ้ย
หลังขึ้นแท้
ผู้หลัง ฮ้อนแห้งเนาะ
เตะจังเนาะ
อ่าเท่า โอ้สบุนแล้วเอาสาดพกรถเอาไว้ข่อยก็เอาพื้ไว้ไว้ใครก็จับจับเงี้ย ข่อยก็เช็ดชุดแล้วก็มึง เขาจะว่าใครก็จักเนาะ มันบ่ได้นั่นเนาะ ฮะ เออ มันก็นิ่มมันก็บ่ได้เป็นหยังนะวะเนาะ พกไว้นะ โอ้ จับอยู่ฮะ สิ มันจังบ่ขูดรถน่ะนะ แต่เฮาเขา มันสิหารถขูดรถ ฮะ เออ จังย่อขึ้นเด้อ อ่า หรือว่าตั้งกันอีกวะเออโอเคเออ ได้แล้วนี่ก็ เออ ทาก็ทาอยู่ได้นี่ เรื่องเรื่อง ได้แล้ว ให้กลัวมึงมีนะบังอยู่แล้ว ของเครื่อง
ปิวนะ
อ้าวข่อยมันคือปิวว่ะ
บ่ได้มีเนาะถ้าเอาดึงมาส่วนนี้อะถูกต้องใช้กระแวนิดนึงนะ
ฮะ
สาดเอายาวบ่
เอาเราเอาใส่ได้ไหนวะแล้วเราเอาใส่เครื่องหนึ่งบ่
ครับครึ่งหนึงบ่ยัก แต่มันหนักดิ ครับต่อได้เนี่ย
นั้นเครื่องน้ำนั้น ได้อยู่ โอ้ยสาดจนอ่อนวะ
แต่ก็เดียวแน่เนาะ
เออ ถือ
เพราะนั้นบ่รถตากมันซื้อเว้น
สาดจนอ่อน ไปยังเสียมาเฮ้ยอยู่บ่ได้ให้มันได้ห่มได้ลายก่อน
เป็นจังไดก่อนเนาะ
เออ เอาไว้ไว้นี่บ่ ยากยากอันนั้น เวลาไปเวลามา <laughs> เลย เนาะ
แม่นนะ
โอ้เฮ็ดได้ไดวะ ฮ่าโธ่ หาบ่สิงก่อน ฮ่าโธ่ ฮ้อนเนาะบ่สิงเนาะ โอ้โธ่ มาฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันคน ลงมาแล้วเมื่อกี้นี่กะ เบิ่ง เออแจ้งบินบ่สิงก่อนใช่เลย บินหาซื้อเครื่องกิน โอ้อยู่ในรถพุ่นเนาะ อยู่ในรถพุ่นพี่น้องเอ้ย พอดี อ่าซื้อเครื่องกินนี่น่ะเบิดไปอยู่เท่าไหร่ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ปูนสี่แสน สอบแปดแปดสิบแปดพันเนาะ
หนึ่งแสน สี่สิบพัน
แปดสิบแปดพันบ่ปูนปูนน่ะคือสอบหนึ่งแปดสิบแปดพัน คูณห้า สี่แสนสี่สิบพู้นได้นี่ สี่แสนสี่สิบพันนี่ อ่าบวก เจ็ดแสนสาว ปีล้าน ล้านหนึ่งแสนหกสิบพัน ที่ว่าบ่แสนซื้อเครื่องไปกินนี่พี่น้องเนาะ ทั้งปูนทั้งไม้นะบ่สิ่งเด้อ อ่าก็เป็นเงินของทาง แม่ที่ว่านี่แหละอ่าทางน้ำก๊อกให้เจ้านั่นแหล้วเด้อ อ่าก็ซื้อ ตัวนี้มาให้ทางบ่สิงพี่น้องเนาะเพราะไม้มันบ่พอแต่ว่าไม้นี่เราเอาไม้ตัวตัวนั้นมาก่อนแหละ เอาตัวนี้มาตัวแทนกันหั้นนะไว้เฮ็ดห้องน้ำเด้ อ่าตัวนี้เราก็เอาไว้เฮ็ดห้องน้ำต่ออีกพี่น้องเอ้ยมันเหลือจากตัวนี้เราก็เฮ็ดห้องน้ำต่ออีก อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแก่มากับป้าโตยาวพอสมควร <laughs> เหนือหนาหน้ามาโอ้โหเอามาแต่ซิโนบ่ได้นี่ว่าสิไง โอ้ผู้ใดมองมองใกล้ๆแถวพาจะไปหมอพู้นแล้ว <laughs> อ่าเจ้าดีใจนำบ่สิงเพิ่นมีแต่ผู้ใดให้มัน เย็นๆก่อนเนาะช่วงแดดอ่อนๆทางพากันเฮ็ดเวียก ตอนนี้มันเฮ็ดก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปได้บ่สินิวฟังดีบ่
อ่าพัง
ฟังดีอยู่เนาะ เออเจ้าบ่ต้องเปิดแฮงเด้อถ้าว่าเราเปิดแฮงน่ะไฟมันสิเข้าหลายแล้วมันช็อตหั้นนะ เราต้องเปิดพอประมาณแบบว่าพอดีพอดีแฮงมันว่าซั่นซะพอดีซะมันดังอันส่ำหนึ่งอะนะถ้าเราเปิดแฮงน่ะมันสิไฟมันสิช็อต อ่าตัวเก่าน่ะอาจจะเป็นเราเราเร่งแฮงขึ้นแล้วมันมันช็อตบาดนี้ มันฟันไฟเข้าหลายเด้ <laughs> โอ้น่ะเหือแล้วก็ย่อยชายย่อยชาย เออนั่งอยู่สิก็เหือออกแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้อผู้น่ะสาดพวก รถข่อยพวกตกเลย บ่ได้ย้อนไปใดเนาะน่ะ
อยู่ว่าดิ
อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปใส่เดี๋ยวข่อยเอารถเข้าเข้ามาห่มก่อนเด้อบ่สิง โดยโดยโดยกระบะเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโถ่ว่าหาเตียงมาไว้นี่บ่ เอาเอารถชุบหัวเขาหัน
เออแม่คืออยู่
อืมพอให้มันก็ยังสิแดดมาอีกอยู่ได้ เนาะ
แม่น
เออเตียงเอาเตียงมาพี่บัดนี้
แล้วก็รถ
เตาเฮาเอาไว้ยังไงอยู่บ่สิเตาง่าย
เอาไว้ข้างคุณก็ได้ข้างหลังก่อน
ง่ายๆก่อนช่วงนี้
ว่าไว้กระตบก็ได้
<laughs> เอาไว้พุ่นก็ได้ไว้เตาพุ่นก็ได้
กระตบเจ้าก่อนจริง
เออ แล้วหนึ่งเข่าอยู่นี่ได้นี่เนาะ อ่า จะเอารถเข้ามาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยให้มัน พอหัวมันห่มหน่อยนิดนึงอะนะแต่ว่าพอเฮาสิอยู่ดินเข้านี่เด้แต่เฮาเอาไว้พุ่นก็ได้
ต้องทำจะน้อยเอาเลนอ่อนก่อนเนาะ
อืม อืมอืมอืม เตียงเอาไว้พี่บัดนี้ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าโต๊ะตั้งเฮาก็เอามาไว้แถวมานั่งแถวนี้ได้บัดนี้ พอมันห่มแน่นะมันบ่มีห่ม อ่าตัวหามเตียงอยู่บ่ใช่ดิ อ่า คิดและลงมือทำ
ถ้ามันมันจะไม่สำเร็จ เดี๋ยวมันจะลืมบ่
<laughs> เออมันจะลืม
เดี๋ยวแป๊บนึงได้
ว่าสิ่งบ่ได้ฝันหยังบ่แม่เพชรเพิ่นถามมาว่าบ่ได้ฝันหยังบ่ว่าซั่น
เขาบ่ได้ค่อยผัน
อ่านน่ะบ่ฝันคือเก่า
มีแต่ว่าบ่ค่อยฟันแต่ว่าฟันอยู่บ่จักแต่ว่าบ่ค่อยฟัน
<laughs>
ฟันก็บ่ค่อยแน่ โอ้ยไปทางไหนเปลี่ยนเนาะ
เออตรงที่แหละเฮาเฮายู่ดินมาก็เฮาก็เข้าไปทางนี้แล้วก็ยู่ไปทางพุ่น
ทางนี้ก็ได้บ่ซิ
เออเฮาก็ยู่ล้อมาแต่ก็เทไปพี่ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
อ่า พี่น้องเอ้ย ไปใส่ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแดดร้อนอ้าวซ้ำเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวเฮาจะเอารถโอ้ซุบเข้ามานี่นิดนึงเพราะว่ามันบ่แลดปานใด เนาะไปขอตัวไปก่อนอ่านี่เพิ่นก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ ห่างนี่ก็ อ่าโตพี่น้องเอ้ย งาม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  ไงออกก่อน ก๊อกเราก็งามนะครับแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ พอดีงามตัวม้อยอยู่เนาะ ไปสายเดียวคือเอารถเข้าไปห่มให้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนสบายดีขอบคุญขอบคุณทางแม่ หลายๆเด้อแม่เด้อเนาะที่ว่าได้ให้ทางลูกซื้อเนาะเอาเครื่องเอาของมาให้ทางบ่สิงในมื้อนี้ค่ะเนาะ อ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจเบิดสุขุทุกคนทุกท่านทุกคนเนาะ สบายดี